สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอสม.ที่เคารพรักทุกท่านครับกลับมาพบกับกระผมเอกราชบุญอาจหมอลำสู้โควิดหมอลำเพื่อชีวิตและสังคมอีกครั้งหนึ่งวันนี้มีผลงานเพลงใหม่มาฝากครับพี่น้องอสม.ครับผลงานเพลงที่มีชื่อว่า สวัสดีปีใหม่อสม.ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอกราชบุญอาจไว้ด้วยนะครับ สวัสดีในวันปีใหม่ ขออวยชัยให้อสม.สุขี ในปี64คราวนี้ ขอให้โชคดีมีความสุขสบาย ทั้งกายและใจด้วยเถิด ให้ประเสริฐเถิดทุกนางนาย สิ่งดีๆที่มีทั้งหลายทุกเข็นเบาคลายจงมาลายหายไป ใครโสดก็โปรดจงมีคู่ส่วนศัตรูให้เป็นมิตรทันใด หน้าตาก็ให้ผ่องใส จะทำสิ่งใดให้สำเร็จทุกประการ จงสำราญในการครองคู่ความเป็นอยู่ไม่มีภัยพาน คุ้มครองผ่องภัยให้ลูกหลานตลอดทั้งการงานจงไปด้วยดี อย่าให้มีปัญหาติดขัด จงกำจัดความทุกข์มองสี ขอบุญกุศลช่วยชี้ส่งความปรารถนาดีพี่น้องอสม.ขออะไรให้ได้ดังว่า คนเมตตาปราณีนี้หนอ ให้ครอบครัวญาติมิตรอสม.มีความสุขพอขอให้เจริญเพลิดเพลินดำเนินชีวิต ได้ลิขิตชีวิตใช่บังเอิญ คนทั่วไปเขาได้สรรเสริญขอให้เจริญเถิดอสม.ขอทุกท่าน ทุกท่านจงสำราญเถิดทานขอทุกท่านจงสำราญเถิดทานอธิษฐานเอาเถิดหนอ เถิดหนออสม.เจ้าทุกคน ให้ลื่นล้น ลื่นล้นละพ้นทุกบ่ผิดหวังใช้โยเสียงดังๆสิ่งที่หวัง สำเร็จเด้อ สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้องอสม.ทุกท่านครับ ขอให้โชคดี ร่ำร่ำรวยรวยกันทุกคน สาธุ